สวัสดีครับ FC Channel เทรดเดอร์น้อยยูทูบเบอร์ นะครับ วันนี้น้องเทรดนั่งเล่นของเล่นนะครับ ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ เขาได้คว่ำรถนอนนะครับ แล้วก็ ปีนป่ายขึ้นไปตามสภาพที่เราเห็นครับ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวิเคราะห์พิจารณาอยู่ นะครับ เอาละ 26 กรกฎาคม 2563 มาแล้วครับ จะทำยังไงต่อครับ เทรดเดอร์น้อยยูทูบเบอร์ครับ ลุ้นระทึกครับตามภาษาวัยเด็กนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตัวเล็กบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย